พี่น้อง ว้า พวกนี้น้อง โอ้ เบิ่งนี่ เฮามัด มัดย่านมันตายก็เลยมัดไว้ เบิ่งนี่ ย่านมันตายมื้ออื่นก็ บางทีก็เฮาสิเฮ็ดกินนี่แหละ นี่ สบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้เฮา สิเข้าป่ากับ ทีมงานเบาเฮียง แต่ตอนนี้เฮายังท่า ท่าเบาเฮียงมา เบาเฮียงลงทางแกงลีนเฮาท่าอยู่นี่ ท่าบ่อนชาวบ้าน ชาวบ้านบ้านเฮา จอดเรืออยู่นี่ หรือว่าเรืออยู่นี่พี่น้อง ก็เลยเฮาสิท่าอยู่นี่ ตอนนี้ก็ประมาณ ประมาณสามโมงสี่โมงแล้วพี่น้อง สามโมงสี่โมงแล้ว สามโมงเช้า แต่ก็ ให้พี่น้องไปติดตามไปลุ้นนำกัน ว่ามื้อนี้เฮาสิได้ยัง ก็ยังบ่ฮู้พี่น้อง ก็ไปติดตามไปลุ้นนำกันเลยพี่น้องไป อุปกรณ์เฮาก็มี ข้าวสาร ผงชูรส เกลือ หรือว่า หลายๆอย่างนะทุกคน ก็มี มีกระเป๋า กระสอบใช้เวลามีปลา มีหยัง ข้าวสารนะหยังข้าวสุกก็มีเบิด ทั้งผ้าห่ม เต็นท์ เฮาสินอนป่ามื้อนี้ นอนป่าครั้งแรกเลย ปีนี้ครั้งแรก เพราะว่าหากนมาแต่ไทย ไปนอนนำเบาเฮียงทีมงานเก่าเฮานี่แหละ เพราะว่า ตอนนั้นเฮาไปเฮ็ดเวียกอยู่ไทยก็เลยแบบ บ่ได้เข้าบ่ได้เข้าป่านำเขา ตอนนี้เฮาก็กลับบ้านแล้วเฮาสิเข้าป่าเลย อันนั้นก็คือเบ็ดเบ็ดไม้ไผ่พี่น้อง เฮาสิลองใช้เบ็ดไม้ไผ่เฮาสิใช้เหยื่อเด้ เขื่อนเซละนอง ตะกี้หันเขาบ่ได้ตันเขื่อน เขาบ่ได้อัดเขื่อน นำน้อยๆสีงามธรรมชาติดีบัดนี้ เขาเริ่ม น้ำเริ่มสิขึ้น เขาตันเขื่อน เขาอัดเขื่อนแล้วก็น้ำจะขึ้นเรื่อยๆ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 ยามเดือน ยามเดือนเก้า เดือนยามยามเดือนกันยายนหรือว่าเดือนแปด น้ำมันจะขึ้นเรื่อยๆ แต่ตอนนี้น้ำก็ ตอนเฮา ตอนนั้นน้ำอยู่หั่น ยังบ่ได้ขึ้นหลายปานนี้ แต่ตอนนี้น้ำก็ขึ้นหลายจนสิฮอดอันนี้ ฮอดบ่อนชาวบ้านนอนนี่แหละ นี่บ่อนนี้ก็คือบ่อนชาวบ้านจอด มีเรือ ตอนนี้ก็ฮอดบอนที่เฮาสินอนแล้วพี่น้อง เฮาสิพักอยู่นี่เลย
เดินเดินปี
ไม่ที่วัดกันเลย
อืม ปีนึงเออ
นี่นี่เราเป็นที่ เตริเตบัดนี่มันใครก็เป็นเตริ สนับเบิ่งเห็ดนะ
รอเนาะ
ไม่กันที่ตัดเห็ด
เมียนเราไปเส้นแต่ไกลเด้ออันนี้ เฮ้ย นี่
นี่เลย ตั้งเข็มเรียบร้อยแล้วเฮาสิ สิแยกย้ายไปใช้หมองก่อน เฮาสิพักบอนนี่แหละ มีอุปกรณ์มองเบ็ด ตอนนี้เฮาสินอน สามคน เฮาสินอนติดติดกับแคมซี่เด้อพี่น้อง นี่ ติดกับแคมซี่เลย ใส่เบ็ดเด็กมอง นี่ ตั้งเข็มแล้วแล้ว ตั้งเข็มแล้วแล้ว นี่ เหยื่อเนี่ยพี่น้องใส่เอาใส่เอาเหยื่อเลย บ่ได้ใส่ขี้กระเดือน กำลังมัดเบ็ด ใส่เบ็ดเพียก ตอนนี้ให้เบาเฮียงใส่เบ็ดเพิ่นก่อน เฮายังบ่ทันใส่
สวัสดีพี่น้อง
<laughs>
ใส่เบ็ดนำกันเด้อ
ใส่เบ็ดเบ็ดอันนั้นเบ็ดปลากด ใส่เพียก กับเบ็ดอันนั้นเบ็ดไม้ไผ่นี่ ให้เพิ่นใส่เบ็ด เหยื่อของเบาเฮียง เฮาบ่มีเหยื่อ ขนาดเบ็ดกะประมาณ สี่สิบกว่าลังพี่น้อง แต่ สิถึกหรือบ่ถึกกะ ติดตามไปลุ้นนำกัน ใส่เบ็ดปลากด เอาใส่ เบ็ด ประมาณ สี่สิบนาที ถึกแน่นอนเลย เพราะว่าช่วงนี้เป็น น้ำจะขึ้นเรื่อยๆก็เลยปลากดมันจะ หากินแถวแคมเซ ใส่ก็ใกล้สิเบิดแล้วพี่น้อง ใกล้สิเบิดแล้ว แต่ว่าเฮายังบ่ทันยาม ใส่เบิดแล้วก็ พักประมาณ สามนาทีแล้วก็ยามขึ้นเลย ใส่เบ็ดปรากฏต้องแบบนี้เลยพี่น้อง เพราะว่ามันก็ใส่ บ่ใช้เวลาดนใช้เวลา สามนาทีหกนาทียามเลย อ๋อพี่น้อง ใส่ บ่ฮอด สองนาทีเบิ่งนี่ เอาเอาคือ นี่ อืม มันยากแน่เนาะเพราะว่าบ่แม่นกล้องโกโปร คันกล้องอันนั้นก็ ครับ อันนี้โทรศัพท์ อ๋อปรากฏ ปลดดีๆเด้อ คือเอ๊ะ นี่ มีแต่ปลากดเด้ นี่พี่น้อง ปลากด สองเขต ฮอดสองเขตสามเขต หานกินบ่อึดบ่อยากแต่ว่าเงินใช้นี่บ่มีพี่น้อง ก็ถืออีกแล้วพี่น้อง โอ้ โห หลุดเนาะบัดนี้เนาะ ปลากดปลากด หลุดอันนี้เช็ดโลด อืม ผู้ใดมักก็กินกับเขาได้เนาะ <laughs> ปลา หนึ่งสองสามสี่ห้า ห้าโตพี่น้อง ห้าโตกับพอดีหกโต หกโตกับตัวใหญ่ ถือเบ็ด นี่ปลากด ปิ้งกินคือแซ่บเด้ นี่พี่น้อง ปลา พวกนี้น้อง โอ้ เบิ่งนี่ เขามัด มัดย่านมันใต้ก็เลยมัดไว้ เบิ่งนี่ ย่านมันใต้มืออื่นก็ บางทีก็เฮาสิเฮ็ดกินนี่แหละ นี่ นี่พี่น้อง
ได้แต่การไงดอก
ปอผลงานของเบาเฮียง
ดูดู อย่างเงี้ย
ม่านตลอดได้ของเบาเฮียง มีปลาเครื่องและกับปลากด ปลากดก็ประมาณ โลหนึ่งได้สำนี้
โอ้ปรากฏใหญ่ที่พุ่น
ไม่ใช่
เปิดเบิ้งเนื้อใหม่
นี่พี่น้องผลงานของเบาเฮียง สองสี่หก หกโต
เจ็ดโต
เจ็ดโตเลยพี่น้อง มีปลาเครื่องปลากด ม่านตลอดเบาเฮียง
อืมพอแต่แก่อยู่อืม
ตอนนี้ กำลังปิ้งปลาถ้าให้มันสุก แล้วจึงได้กินกินแล้วก็ไปการต่อ ตอนนี้ก็ประมาณ สิบสองโมง สิบสองโมงกลางคืน
แจ้งดี
แจ้ง มาพี่น้องมากินข้าว กินข้าวนำกัน กินข้าว กลางคืน <laughs> ประมาณสิบสองโมง เบาเหี่ยงก็หลับแล้ว เยอะบาทบอ เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงไว้ส่ำนี้ กินข้าวแล้วก็สิปิดคลิป ถ้าวิดีโอหน้ามาพอกันใหม่ สำหรับวิดีโอนี้ก็จบเพียงไว้ส่ำนี้ ก็ขอขอบใจพ่อแม่พี่น้อง ที่กดติดตาม และกดไลค์กดติดตามที่เป็นกำลังใจก็ขอขอบใจ บ๊ายบาย